สวัสดีครับ Topview ครับ โจทย์ที่อยู่บนกระดานก็จะเป็น บัญชีชั้นกลางนะครับ อาศัยข้อสอบจาก Summer ปี 62 นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำโจทย์กันก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์แล้วก็แชร์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่อง ตั๋วเงินนะฮะก็คือในบัญชีกลางเนี่ยเราจะ ศึกษากันคือเรื่องของตัวรายการสินทรัพย์นะครับ ตัวนี้ก็คือตั๋วเงินระยะยาวนะครับ โจทย์บอกว่าวันที่ 1 มกราคมปี 62 นะครับ ในข้อสอบ Summer 62 นี่เป็นข้อย่อยอันหนึ่งใน ข้อที่1นะครับ เป็นตัวย่อยตัวหนึ่งในข้อที่ 1 ก็คือบอกว่าเราได้รับ ตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับ face value ของเขาคือ 320,000 บาท 320,000 บาทไม่มีดอกเบี้ยนะอายุ 3 ปีไม่มีดอกเบี้ย แต่มีเงื่อนไขว่าเราจะได้รับ สิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาพิเศษ นะครับ จากราคาปกติ 1,000 ชิ้นในราคา 70% ของราคาขายนะครับ ซึ่งราคาขายปกติก็คือที่หน่วยละ 60 บาท นะครับ ซึ่งในวันที่เรารับตั๋วในวันนี้ก็คือวันที่ 1 มกราคม 62 เนี่ย อัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดคือ 5% ต่อปีนะครับ เรามาลองเทียบเคียงเคสนี้ดูก็คือเหมือนกับกรณีที่ว่าเราเป็นนายทุนให้กับ ผู้กู้ยืมในการที่จะเอาไปทำสินค้า นะครับ เอาไปทำสินค้าเราเป็นนายทุนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ บริษัทที่เกี่ยวข้องกันก็ได้ หรือ ธุรกิจที่แยกต่างหากจากกันนะครับ เราเป็นนายทุนให้เขา กู้ยืม เพื่อผลิตสินค้าขึ้นมา โดยเราได้รับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคา ต่ำกว่าเจ้าอื่น นะครับ ก็คือใน 70% ของราคา ทีนี้เรามาดู สิ่งแรกเลยเมื่อเป็นตั๋วระยะยาวนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ก็คือ นั่นหมายความว่าในวันที่ 1 มกราคม นะครับ วันที่เรารับตั๋วใบนี้มานะครับ ตั๋วใบนี้จะครบกำหนดก็คือ 31 ธันวาคมปี 64 นะครับ 3 ปี นั่นหมายความว่าณวันที่ 31 ธันวาเนี่ยเราจะ ได้รับคืนเงินทั้งหมดก็คือเงินต้นตามตั๋วคือ 320,000 นั่นหมายความว่าตรงนี้ เราต้องมาหาก่อนว่า 320,000 ตรงนี้ก็คือเราต้องมองเขาว่ามันคือ future value ของตัวตั๋วใบนี้ก็คือในอนาคตเราจะได้เงิน 320,000 แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ตั๋วใบนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับเมื่อทอนกลับมาก็หมายความว่า เนื่องจากตั๋วใบนี้ไม่มีดอกเบี้ยนะครับไม่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยท้องตลาดคือ 5% นั่นหมายความว่า นะครับ ราคาตั๋วจริงๆณวันนี้ ต้อง ต่ำกว่า 320,000 นั่นเองนะครับเราก็ไปเปิดดูในตาราง มูลค่าปัจจุบันนะครับที่ n เท่ากับ 3 ปีคือ 3 งวดนะครับ I คือ 5% นะครับ I คือ 5% เนื่องจาก กรณีนี้คือ คิดตลอดอายุไม่มีการทอนจ่ายนะครับก็หมายความว่า เปิดมาเราได้ค่า factor ที่ 0.86384 นะครับเราเอา factor ตัวนี้มาคูณกับตัว face value ก็คือ จะได้ค่าคือ present value คือ PV ณวันนี้คือ 320,000 คูณกับ จุด86384 นะครับได้ราคาปัจจุบันก็คือ 276,428 บาท 80 สตางค์นะครับ เราเอาตัว present value ในวันนี้นะครับไปหักออกจาก face value ก็คือตัว future value นะครับผลต่าง 43571.2 ตัวนี้ ผลต่างตัวนี้ก็คือ ส่วนลดมูลค่านั่นเองนะครับก็คือ เราก็จะทราบว่า ตอนนี้ตั๋วใบนี้ก็คือ 276,428.8 นะครับก็คือณวันนี้ 276,428 บาท 80 สตางค์นะครับ ในอนาคต 3 ปีข้างหน้าด้วยอัตราดอกเบี้ย 5% คิดทบต้น จะได้เงินเท่ากับ 320,000 นะครับผลต่างตรงนี้ก็คือ ส่วนลดมูลค่านะครับลองทำตารางเทียบตัดส่วนลดดูนะฮะ ตัดส่วนลด3งวด3ปีณวันสิ้นปีนะครับ PV ปัจจุบันคือ 276,428.8 นะครับ เอามาเทียบที่ 5% นะครับ คูณ 5% ได้ 13,821 บาท 44 สตางค์นะครับ นี่ก็คือส่วนลด ถ้าเราปรับเอาส่วนลดไปบวกเข้ากับ PV ก็จะได้เป็น 290,250 24 สตางค์นะครับ ใน สิ้นปีที่ 2 ก็คือปลายปี 63 นะครับ 290,250 บาท 24 สตางค์เนี่ย คิดที่ 5% ก็จะได้เป็น 14,512 51 สตางค์นะครับนำไปบวกกับ PV ก็จะได้เป็น 304,762 บาท 75 สตางค์แล้วก็สิ้นปีที่ 3 เอา 304,762.75 คิด 5% นะครับ ได้ 15238.14 นะครับเอาไปบวกกลับก็จะได้เป็นตัว PV คือ 320,000 มีเศษ 89 สตางค์ก็ปัดออกจากทั้งคู่นะครับ ทีนี้ ในการบันทึกบัญชีนะครับในการบันทึกบัญชี วันที่เรา รับตั๋วเข้ามานะครับเราก็จะเดบิตบัญชี ตั๋วเงินรับนะครับ เดบิต ตั๋วเงินรับ promissory note นะฮะ ตั๋วสัญญาใช้เงินนะ PN ก็เท่ากับ เท่าไหร่ครับก็คือตาม face value นะครับ 320,000 จากนั้นเรา จ่ายเงินสดให้กับ คู่ค้าเรานะครับเราก็ เครดิต บัญชีเงินสด สังเกตเห็นว่ามีผลต่างอยู่คู่หนึ่งก็คือ จากค่าของตัว ส่วนลด มูลค่าหุ้นนะครับตัวส่วนลดมูลค่าหุ้นเนื่องจากเป็นรายการทอนออกจากตัว ตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับก็จะอยู่ทางด้านเครดิต นะครับก็คือเราจะเครดิตบัญชีส่วนลดมูลค่า ด้วยยอด 43,571 บาท 20 สตางค์นะครับทีนี้ตัวส่วนลดตัวเนี้ย มัน หมายถึงสิทธิที่เราได้ในการซื้อสินค้า ราคาพิเศษนะครับเราก็ไปเดบิตเข้าบัญชี สิทธิ ในการซื้อสินค้าหรือ บันทึกไว้เป็นตัว ค่า สินค้า จ่ายล่วงหน้านะครับ ค่าสินค้าจ่ายล่วงหน้าหรือสิทธิในการซื้อสินค้านั่นเองนี่คือณวันที่ มกราวันที่1ปี62นะครับ มกราวันที่1ปี62ก็เดบิตบัญชี ตั๋วเงินรับหรือตั๋วสัญญาใช้เงินนะตั๋วเงินรับ 320,000 แล้วก็ เดบิตบัญชี สินค้าจ่ายล่วงหน้า 43,571.2 บาท .2 ก็คือเท่ากับรายการส่วนลด แล้วก็บันทึก ตัดรายการส่วนลด แล้วก็รายการ เงินสดที่เราจ่ายออกไป 320,000 นะครับ ทีนี้ ในโจทย์ข้อนี้เขาก็บอกว่า มีตัดมาเพิ่มขึ้นก็คือตรงที่ว่าวันที่10มีนานะครับวันที่10มีนามีการใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า นะครับมีการใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า300ชิ้น ทีนี้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าเนี่ยเราใช้ไปแล้วนะครับ ในวันที่10มีนาคม10มีนาคมเราใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า เราก็จะเดบิตบัญชีสินค้าเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าเราบันทึกบัญชีแบบ perpetual นะครับเราก็จะเดบิตบัญชีสินค้า แล้วก็เครดิตบัญชีอะไรครับ เดิมทีเราบันทึกสินค้าจ่ายล่วงหน้า นะครับบันทึกสินค้าจ่ายล่วงหน้าแล้วก็ เคยเดบิตเอาไว้เราก็มาเครดิตออก เครดิตบัญชี สินค้า จ่ายล่วงหน้าด้วยยอดเท่าไหร่เอ่ยก็คือ300ชิ้น นะครับก็คือ 43,571 20 สตางค์300ชิ้นจาก 1,000 ชิ้นก็คือ3/10นะครับ 43571.2 คูณ3หาร10เท่ากับ 13071.36 นะครับ ทีนี้ ยังมีอีกรายการหนึ่งที่เราต้องเครดิตก็คือเครดิตบัญชี เจ้าหนี้การค้านั่นเองนะครับคือเราสลับเรา รับสินค้ามาแล้วเราก็เครดิตบัญชีเจ้าหนี้ ด้วยยอด300ชิ้นในราคาชิ้นละ 70% ของราคา60 บาทก็คือ42 บาท 7 6 42 ครับ42 บาทก็คือ300คูณ42เท่ากับ 12,600 รวมยอดด้านเครดิตเป็น 25,671.36 นี่คือเราจะไปบันทึกเข้าบัญชีสินค้านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ สำหรับรายการในวันที่10แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมองกันก็คือว่าณวันสิ้นปีนะครับบันทึก ตัดส่วนลดเป็น ดอกเบี้ยนะครับ ในวันสิ้นปีเราก็ต้องตัดส่วนลดตัวนี้นะครับสิ้นปีคือธันวา62นะครับในธันวา62เนี่ย ก็มีอีกรายการหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ นะครับ ธันวาคม31นะครับ ธันวาคม31ก็คือตัดรายการส่วนลดมูลค่า ซึ่งเราเคยเครดิตเอาไว้มาเดบิตออกนะครับ เดบิตออกด้วยยอด 10,000 นะครับ 13,821 บาท44 สตางค์นะครับแล้วก็ไปเครดิตเข้าบัญชี ดอกเบี้ยรับ นะครับ อันนี้ก็คือ การบันทึกรายการเกี่ยวกับตัวตั๋วเงินระยะยาวที่เรา รับมาก็คือ จากการให้กู้ยืมโดยเราแลกกับสิทธิ ในการซื้อสินค้าราคาพิเศษนะครับโอเคครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราก็จะมาต่อกันในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่อง ของตั๋วเงินแล้วก็การแสดงรายการในงบการเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ